สังคมไทยและโลกในศตวรรษที่ 21 กำลังเผชิญภาวะวิกฤตหลายด้าน ทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม การเมือง สิ่งแวดล้อม รวมถึงความมั่นคงภายในจิตใจทั้งของปัจเจกและสังคม แนวโน้มของวิกฤตเหล่านี้ดูเหมือนจะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ผู้คนจำนวนมากฝากความหวังในการเยียวยาแก้ไขปัญหาไว้ที่ผู้นำระดับสูงของประเทศ แต่จากประสบการณ์ในอดีตและประวัติศาสตร์ที่ผ่านมากลับพบว่า ผู้นำเหล่านั้นไม่อาจแก้ไขปัญหาอันสลับซับซ้อนได้ทั้งหมด มีหนำซ้ำในหลายๆกรณี การตัดสินใจของผู้มีอำนาจในองค์กรและประเทศ กลับเป็นเหตุปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดผลกระทบและปัญหาที่ซับซ้อนรุนแรงยิ่งขึ้น โดยที่คนส่วนใหญ่เฝ้ารอการเปลี่ยนแปลงจากผู้นำแถวหน้า แทนที่จะลงมือกระทำหรือสร้างภาวะการนำเพื่อการเปลี่ยนแปลงด้วยตนเอง อุปสรรคสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้ผู้คนไม่กล้าริเริ่มกระทำการเปลี่ยนแปลงสังคมด้วยตนเอง คือการไม่รู้ว่าตนมีศักยภาพภายในสามารถเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนและเปลี่ยนแปลงสังคม
ผู้นำก็คือความเป็นมนุษย์ ผู้นำก็คือมนุษย์นั่นแหละ และมนุษย์คนนี้ถ้าจะเป็นผู้นำที่แท้เนี่ยนะมันมีผู้นำที่ไม่แท้ คือมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นหัวโขน แต่ผู้นำที่แท้มันไม่เกี่ยวกับความเป็นยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหรือหัวโขน แต่มันเป็นสภาวะภายใน
คำว่าผู้นำซึ่งเป็นความหมายที่โครงการเราให้ความสำคัญและให้ความสนใจเป็นพิเศษก็คือผู้นำที่เราเรียกว่าเป็นผู้นำแบบรวมหมู่นะครับ ในภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น collective leadership นะครับ เรามุ่งหวังอยากจะเห็นการสร้างพลเมืองในมุมต่างๆนะครับ เข้ามาร่วมมือกันจับมือกัน เพื่อกอบกู้พัฒนาบ้านเมือง แล้วก็เผชิญกับปัญหาที่สลับซับซ้อนในอนาคตนะครับ หลายคนอาจจะพูดเรื่องผู้นำเยอะ แต่ว่าเราเชื่อว่าผู้นำในกระบวนทัศน์ใหม่นั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอาศัยฐานความรู้ความเข้าใจไม่ใช่เพียงเฉพาะในตำราเท่านั้น แต่ต้องการการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง จากประสบการณ์ที่มีการสัมผัสจากคนที่ทำงานขับเคลื่อนเรื่องนี้จริงๆนะครับ
โครงการผู้นำแห่งอนาคต เป็นโครงการภายใต้การดำเนินงานของคณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โครงการนี้มีจุดหมายเพื่อหนุนสร้างศักยภาพในมิติทางจิตวิญญาณ และการเติบโตภายในของเครือข่ายผู้นำการเปลี่ยนแปลง จากหลากหลายภาคส่วนเพื่อให้สังคมไทยเข้าใจและเห็นคุณค่าของภาวะการนำร่วม อันจะนำไปสู่พลังนำพาสังคมให้ฟื้นตัวกลับสู่ความปกติสุขอย่างรวดเร็วและมั่นคง โครงการผู้นำแห่งอนาคต ประกอบด้วยภารกิจ 3 ด้านคือ 1. การจัดการองค์ความรู้และนวัตกรรม เพื่อเสริมสร้างศักยภาพผู้นำและภาวะการนำ มุ่งเน้นผลิตองค์ความรู้ทางวิชาการ และงานวิจัยด้านภาวะการนำร่วม และภาวะการนำกระบวนทัศน์ใหม่ 2. สานพลังเครือข่ายและพื้นที่การเรียนรู้ โดยสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ระหว่างกลุ่ม สถาบัน องค์กรและชุมชน ผ่านการพัฒนาหลักสูตรและเชื่อมโยงพื้นที่แห่งการเรียนรู้ร่วม ผ่านการรับฟังอย่างลึกซึ้ง ร่วมคิด ใคร่ครวญร่วมกัน อันนำไปสู่การเติบโตทางจิตวิญญาณ รวมทั้งเห็นพลังและคุณค่าการนำร่วม ในปี 2557 ที่ผ่านมา โครงการได้ดำเนินงานขับเคลื่อนสร้างพื้นที่กลาง เป็นสะพานเชื่อมร้อยผู้นำต่างๆจากหลายภาคส่วน ทั้งภาคธุรกิจ ภาคประชาสังคม ภาครัฐ จากส่วนกลางและพื้นที่ชุมชน โดยมีทั้งผู้นำรุ่นใหญ่ รุ่นกลาง รุ่นเล็ก เน้นความหลากหลายของผู้นำที่มาร่วม เพื่อให้เกิดการเรียนรู้จากความแตกต่างหลากหลาย ผู้นำการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะเป็นหนึ่งในพลังที่สำคัญ อันจะส่งผลเป็นแรงกระเพื่อมต่อการเปลี่ยนแปลงสังคมไทย 3. การสื่อสารเพื่อจินตนาการใหม่ โดยการสร้างสรรค์การสื่อสารสาธารณะ ผ่านสื่อใหม่ สื่อกระแสหลัก สร้างเวทีเรียนรู้ และยุทธศาสตร์สื่อสร้างสรรค์ เพื่อให้สังคมเกิดความเข้าใจ และเห็นคุณค่าในเรื่องภาวะการนำร่วม
ปีที่แล้วเนี่ยทางโครงการพยายามทำงานในลักษณะของการสำรวจนะครับเขาเรียกว่าพรมแดนของความรู้ว่า มีคนที่ทำหรือว่าคิดเกี่ยวกับเรื่องของภาวะผู้นำโดยเฉพาะภาวะผู้นำในกระบวนทัศน์ใหม่กระบวนทัศน์ที่มันแตกต่างไปจาก เรื่องผู้นำที่พูดกันถึงว่าเราต้องมีคนยกขึ้นมาหนึ่งคนแล้วเป็นผู้นำเชิงเดี่ยวแต่ว่าเราพยายามจะดูว่ามีองค์ความรู้ที่พูดถึงภาวะผู้นำในลักษณะเป็นรวมหมู่บ้างหรือเปล่านะครับเราก็ทำการสำรวจ นอกจากนี้เราก็ดูว่ามันมี ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าคนที่ทำงานทางด้านเกี่ยวกับการอบรมหรือว่าการพัฒนา ภาวะผู้นำในไม่ว่าจะเป็นในองค์กรไม่ว่าจะเป็นในสถาบันต่างๆนะครับเราก็พยายามไป ดึงเอาความรู้นะครับเหล่านี้นะครับทั้งที่ท่านมีการเขียนเอาไว้แล้ว แล้วก็มีทั้งในลักษณะที่เราไปขอให้ผู้ทรงคุณวุฒิเหล่านี้ได้เขียนเพิ่มเติมให้กับเรานะครับรวมทั้งมีการสัมภาษณ์ด้วยนะครับเพื่อที่จะ เก็บรวบรวมองค์ความรู้เหล่านี้ แล้วก็เอามาสกัดดูว่ามันมี ไอ้แก่นสาระที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเป็นผู้นำในกระบวนทัศน์ใหม่ยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้น
การผลิตองค์ความรู้นะครับของปีนี้นะครับ สิ่งที่งานหลักๆของเราก็คือการทำงานวิจัยในเรื่องต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็ไปทำการทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญนะครับ ที่ ในด้านต่างๆที่แตกต่างกันนะครับ โดยพยายามเอาเรื่องของภาวะการนำกระบวนทัศน์ใหม่เนี่ยไปใส่ในบริบทต่างๆนะครับ คือเวลาเราพูดถึงภาวะการนำหรือผู้นำเนี่ยงานวิจัยเราไม่จำเป็นต้องทำเรื่องเกี่ยวกับผู้นำชุมชน ผู้นำสังคม หรือผู้นำประเทศ หรือผู้นำศาสนานะครับ คือคนจะเข้าใจเป็นอย่างนั้น แต่เราสามารถทำได้ในบริบทที่หลากหลายมากมาย เช่น เรื่องของความเคลื่อนไหวทางสังคมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในเขตเมืองที่คนลุกขึ้นมาพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตของตัวเองอย่างนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในโครงการของเราในปีนี้
กระบวนการที่เอาผู้นำเนี่ยมาเจอกันนะคะ ซึ่งเป้าหมายปีแรกของโครงการจะเป็นเหมือนกับเราทำหน้าที่เป็นเหมือนแพลตฟอร์มอะค่ะ เหมือนเป็นพื้นที่ที่เอาผู้นำจากหลากหลายภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ การศึกษาราชการ หรือว่าภาคประชาสังคม หลากหลายเนี่ยเอามาเจอกันในพื้นที่นี้นะคะ แล้วก็ทำกระบวนการร่วมกัน ซึ่ง ก็จะมีอาจารย์ชัยวัฒน์ธีรพันธ์นะคะ เป็นเหมือนกับวิทยากรหลัก แล้วก็ตัวทีมงานเนี่ยก็จะช่วยเสริมกันต่างๆ สิ่งที่เกิดขึ้นเราไม่ได้คาดหวังว่า มันจะต้องเกิดเครือข่ายแบบเป็นรูปธรรม หรือว่า เป็นเครือข่ายที่จัดตั้งเป็นระบบ อย่างแข็งตัวซะทีเดียว เนื่องจากว่าเราอยากจะเป็นเหมือนกับพื้นที่เปิดอะค่ะให้คนได้มาเจอกันก่อน แล้วเราก็ดูว่าธรรมชาติที่มันจะผุดปรากฏขึ้นในวงของความสัมพันธ์นี้มันจะเกิดอะไรขึ้นตามมา ซึ่งจากเวทีที่ผ่านมาของปีที่แล้ว เราก็พบว่าคนเริ่มเชื่อมกันเอง ผ่านการพูดคุย แล้วก็ชวนกันไปทำงานต่างๆ support กันเอง ข้ามกลุ่มข้ามเครือข่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วพอมาปีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดจริงๆวงมันมีธรรมชาติของการที่มันอยากจะเชื่อมกันอยู่แล้ว โดยตัวผู้นำเองคือเขาเห็นมุมที่ว่า งานของเขามันมีช่องโหว่บางช่อง ซึ่งเพื่อนเนี่ยสามารถมาช่วยเติมได้ หรือเสริมให้มันแข็งแกร่งขึ้นกันได้นะคะ เราก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นเราน่าจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้สายสัมพันธ์อันเนี้ยหรือการทำงานพวกเนี้ยมันยกระดับขึ้นลงลึกขึ้น แล้วก็มีความเข้มแข็งยิ่งขึ้น
เราได้จัดเวที พัฒนาภาวะการนำเรื่องการขับเคลื่อนทางสังคม Social Facilitation เนาะครั้งที่ 1 ในเมื่อวันที่ 13-16 พฤษภาคมที่ผ่านมา สิ่งที่ได้เห็นคือ ได้เห็นคนที่มีศักยภาพ ภาวะการนำด้านในของตัวเองมาอยู่ด้วยกันมาเพื่อพัฒนาสิ่งดีๆร่วมกันอีกแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าเบื้องต้นเราเคยรู้จักคนกลุ่มนี้เนาะเราก็ชักชวนเขามาเข้าอีกเวทีหนึ่งมาพัฒนาการนำในอีกด้านหนึ่ง
โครงการ Inspiring Thailand เป็นโครงการที่โครงการผู้นำแห่งอนาคต ทำงานร่วมกับสปพส สสส ในการที่จะดึงกลุ่มคนที่เป็นผู้นำในแต่ละจังหวัด รวมทั้งประธานหอการค้าของแต่ละจังหวัด มารวมพลังกันคิด เพื่อจะได้เกิดแรงผลักดันที่จะพัฒนาประเทศอย่างแท้จริง เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยประเทศเราอยู่ในภาวะวิกฤต แต่ก็ ไม่มีทิศทาง ไม่มีผู้นำที่แท้จริงที่จะ เกิดการเปลี่ยนแปลงที่มันจะดีขึ้นกว่านี้ค่ะ โครงการผู้นำก็เลย จัดตั้งโครงการขึ้นมาโดยให้แต่ละจังหวัดส่งตัวแทนจำนวน 4 คน หอการค้า 1 คน ซึ่งเราจะทำเวิร์กช็อปเหมือนเป็นการติดอาวุธให้เขาอะค่ะ คือเขามีพลังอยู่แล้วแหละ แต่เขายังขาดกระบวนการขาดอาวุธ โครงการผู้นำก็จะเป็นเหมือนเสริมหนุนให้เขามีอาวุธในการที่จะไปพัฒนาไปนำองค์กรต่อไปอะค่ะ
ในส่วนของเรื่องของการทำสื่อเพื่อที่จะสนับสนุนโครงการผู้นำแห่งอนาคตเนี่ยนะคะ เราก็มอง หลาย ๆ ส่วน คือส่วนแรกคือการทำงานร่วมกันระหว่างเครือข่ายเองนะคะ ซึ่งหลังจากที่ผ่านเวทีต่างๆ ผ่านกิจกรรมต่างๆ แล้วนี้เนี่ยสื่อจะช่วยในการ ส่งต่อนะคะ ในการเชื่อมโยงประสาน ความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะคะ ให้เขารู้สึกว่า พอแม้จะกลับออกไปจากเวทีแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้โดดเดี่ยว ยังมีเพื่อนในหลาย ๆ ที่เนี่ยทำงานร่วมคิดร่วมสร้างในเจตจำนงร่วมกันอยู่นะคะ ในขณะเดียวกันการสื่อสารอีกอันหนึ่งซึ่งคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ คือการสื่อสารกับสาธารณชนในวงกว้าง ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียสื่อใหม่ต่างๆนะคะ ซึ่งเพื่อที่จะให้สังคมเองเนี่ยได้มีภาพนะคะหรือจินตนาการใหม่เกี่ยวกับภาวะการนำร่วม หรือภาวะการนำใหม่เนี่ยนะคะกระบวนทัศน์ใหม่เนี่ยให้มีความเข้าใจได้โดยง่าย เพราะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการใคร่ครวญภายใน แล้วก็การที่เราไปออกไปเชื่อมโยงกับคนข้างนอกนะคะ
ถ้าเราอยู่ ทำงานประจำใช่ไหมครับของเราทั่วๆไปเนี่ย สังคมที่เราจะเจอก็จะเป็นสังคมที่ทุกคนทำงานมาเช้าเย็นกลับ หรือไม่ก็อยู่ในรูทีนธรรมดาใช่ไหมครับแต่การที่ได้มาทำงานโครงการนะครับมันได้เหมือนเปิดโลกเรา มันได้เจอคนทำงาน ที่หลากหลายรูปแบบคนจริงในหลายๆพื้นที่นะครับแล้วทำให้รู้สึกว่าโอ้ ยังมีคนแบบนี้อยู่ยังมีคนที่มีพลังแบบนี้อยู่แล้วทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นตามไปเขาไปด้วยครับแล้วก็มันเป็นแรงบันดาลใจเราอีกส่วนหนึ่งนะฮะในการใช้ชีวิตในการเลือกทางเดินของเราด้วย
ด้วยงานโดยตรงก็คือเป็นผู้ประสานงานนะคะ ก็คือได้เจอ ได้พบปะพูดคุยกับคนหลาย ๆ ภาคส่วนที่เราเชิญเข้ามาร่วมกระบวนการของเราใช่ไหมคะ ตอนแรกก็จินตนาการไม่ออกเนาะว่าคนแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาจะมาร่วมกันได้ยังไง เพราะว่าก็ตั้งหลากหลายอาชีพ หลากหลายความคิดเห็นหลากหลายอุดมการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอมาเห็นการเชื่อมร้อยกันในกระบวนการนะคะเขามีการ เสริมกันมีการช่วยเหลือกัน แล้วก็มีการประสานสัมพันธ์กันต่อหลังจากที่เสร็จจากกระบวนการของเราไปอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจากการสะท้อนถอดบทเรียนของทีมด้วยกันเองคือเราจะมีการถอดบทเรียนเป็นระยะระยะจัดเวทีที่เราจะวางแผนงานกันแล้วก็แลกเปลี่ยนแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตอะไรเงี้ยนะคะ มันก็มีมุมหนึ่งที่ในวงทีมงานด้วยกันสะท้อนว่าเอ้ย เราไปจัดเวทีให้คนนู้นคนนี้จริงๆเราตัวเราเองในฐานะคนทำงานมันก็จะมีเวทีของเราที่เราจะได้ พัฒนาตัวเองได้เสริมสร้างศักยภาพของตัวเองด้วยนะคะ ไม่ใช่ศักยภาพในเชิงที่ว่าฉันจะต้อง เป็นทักษะหรือ skill ในการทำงานเท่านั้นแต่มันจะเป็นศักยภาพที่ว่าแล้วเราเองเนี่ยในทีมงานมันมีความแตกต่างหลากหลายเราจะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างหลากหลายนี้ได้ยังไง
ทีนี้ถามว่า ความมุ่งหวัง ความสำเร็จหรือจุดที่เราอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ถ้าพูดในเชิงอุดมคติก็คือเราอยากจะเห็นสังคมที่มันมีความแข็งแรงมากขึ้นมีการถักทอเครือข่ายการทำงานร่วมกันในภาคส่วนต่างๆซึ่งเราเชื่อว่าการที่เราเอาคนมาจากภาคส่วนต่างๆนะครับมาทำงานร่วมกันมาอยู่ในเวทีเดียวกันนั้นเนี่ยโดยผ่านกระบวนการที่เหมาะสมเนี่ยนะครับเราเชื่อว่าจะทำให้มีโอกาสสร้างความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีต่อกันในอนาคตนะครับแล้วก็เผชิญกับปัญหาที่เป็นปัญหาที่มีความยุ่งยากซับซ้อนได้ดีขึ้นนะครับ
ไอกระบวนการที่จะมา support เพื่อแก้ปัญหาเนี่ย มันไม่ใช่คนกลุ่มเดียวทำได้สำเร็จ อันนี้ ถ้าเวทีแบบอย่างเงี้ย มันเห็นชัดเราจะรู้เลยว่ามันมีความสามารถสูงมากแก้ไม่ยาก แต่ถามว่าไอกระบวนการจัดเวทีอย่างเงี้ยทำยังไงให้มันเกิดและเกิดอย่างอื่นพอเกิดแล้ว มีทีมงานมาถอดบทเรียนไหมถอดความรู้ไหมแล้วไปยกระดับให้เป็นความรู้สอนกันในโรงเรียนได้ไหมสอนกันในมหาวิทยาลัยได้ไหมแล้วเอาไป support ต่อเพราะมันไม่จบง่ายๆแต่สิ่งที่เรามีคือความสามารถในการรับมือกับปัญหาคนในแผ่นดินของเรารู้แล้วไม่ว่ามีปัญหาอะไรเราเก่งพอเราไม่กลัวมันแล้ว เราไม่กลัวเราเก่งพอเรามีความสามารถ และถ้าเราทำดีๆ เราก็ช่วยพี่น้องเพื่อนบ้านของเราในแหลมสุวรรณภูมิได้ทั้งหมด เพราะว่าเมื่อเขาอยู่อย่างมีความสุขอย่างที่เราอยู่เราช่วยเขาได้เราก็จะอยู่มีความสุขร่วมกันและสังคมไทยซึ่งอยู่ตรงกลางก็จะรับอานิสงส์จำนวนมากนี่คือการให้และการรับที่มีคุณค่า พ้นข้ามพ้นความเป็นมนุษย์ในฐานะคนต่อคนแต่มันเป็น ชุมชนต่อชุมชนสังคมต่อสังคมแผ่นดินต่อแผ่นดินชาติต่อชาติ แล้วมนุษยชาติมันก็จะอยู่กันยังไงในแผ่นดินนี้ นี่คือความฝันของสุวรรณภูมิของเรา